สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่าวบึงกาฬก็จะมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาอ่อมเนื้องัวนะครับผม เป็นเสือร้องไห้ อ่อมใส่กับโหระพาแล้วก็ผักอีตู่ครับ แล้วก็มะเขือครับผม อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเด้อ ครับผมก็ตอนนี้บ่าวบึงกาฬก็ได้เอาเนื้อลงหม้อนะครับผม ก็เอาพริกใส่ครับผม ใบมะกรูด ตะไคร้ครับ แล้วก็ตำพริกดิบลงนะครับ แล้วแต่ความเผ็ดของเรามักเลยครับ ก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปพร้อมกับผงชูรส เราจะมาทำการคั่วให้มันหอมก่อนเด้อครับผม ค่อยสิเอาน้ำลงเนาะพี่น้อง ก็ไฟที่เราเฮ็ดกับไฟกลางๆเลยครับผม เราก็คั่ว ก็คั่ว คั่วไปเรื่อยๆให้มันหอม ก็ว่าเนื้อมังแล้วก็เราเอาน้ำเติมลงเลยครับผม อ่า อ่ะ ลืมเอามะเขือลง <laughs> แป๊บหนึ่งครับผม นี่เลยนะครับผม เอาคั่วใส่ไปนำมะเขือเลยเด้อครับ มะเขือมันจะได้สุกง่ายครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวนี่เด้อครับผม แซ่บนำกันครับมื้อนี้ครับ อ่อมเนื้อครับผม ใส่มะเขือ ใส่โหระพา อ่ะ นี่นะครับผม กะตอนนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆ สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ มันก็เริ่มหอมแล้วเนาะครับผม พอเริ่มหอมเราก็จั่งเอาน้ำเติมลงเด้อพี่น้อง รับรองสูตรของบ่าวบึงกาฬแซ่บแน่นอนครับผม อ่ะ เรามาเติมน้ำกันเนาะ อ้าว กะบ่าวบึงกาฬก็ได้เติมน้ำลงเรียบร้อยแล้วเด้อครับ กะเราก็ท่าหม้อมันฟดเนาะครับผม กะใส่น้ำกะพอน้อยๆครับ พอจื้อๆนี่แหละครับผม พอดีเพื่อน้ำผักน้ำหยังเราออกเนาะ น้ำมะเขือเราเนาะ เพราะมันท่วมๆหน่อยๆนะครับ เนื้องัวที่ผมใช้ก็เป็นเสือร้องไห้นะครับผม มันจะเกิดความมันครับในการประกอบอาหารเราเนาะ อ่า ผมก็หาซื้อไอ้ผักชีลาวบ่ได้ครับผม ก็เลยอ่อมใส่มะเขือแล้วก็โหระพาเนาะ ผู้ใดมักก็กดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ของผู้บ่าวบึงกาฬเนาะ ที่มักเฮ็ดกับข้าวเนาะ โอเค กะว่าบักเขือเปื่อยจักหน่อยแล้วก็เราก็เอาโหระพาลงเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ตอนผมคั่วผมก็ได้เอาปลาร้าเอาผงชูรสคั่วลงนำกันกับเนื้อให้มันหอมเนาะ กับมะเขือ อ่า แล้วก็ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะครับผม ก็เฮ็ดตามสูตรของบ่าวบึงกาฬนะครับผม ไผมักก็เฮ็ดตามเนาะ แซ่บครับผม ไป อ่าครับผมตอนนี้ครับหม้อเรากำลังฟดแล้วนะครับผม มะเขือเราก็ใกล้จะเปื่อยแล้วเนาะ ก็บ่ให้มันเปื่อยหลายแล้วครับผมก็พอดีบวมๆเนาะเราก็เอา ผักโหระพาเราลงเลยเนาะครับผม ระหว่างเรารอเราก็ จวดก่อนครับผมแก้คาวก่อนนะครับ บักสองซาวนะครับผม เอ้ย โอ้ครับ ครับผมผมก็ลืมบอกไปนะครับผมกะ <laughs> ข้าได้จวดเมื่อกี้ก็บักสองซาวเฮากะ ผมลืมเอาเลือดใส่นะครับผมอ่ะใกล้สุกแล้วผมก็เอาเลือดลงเด้อครับพี่น้อง ที่จริงว่าสิขั่วใส่เพียลืมเอาเพียลงพร้อมบัดนี้ กะเพียหยอดลงจักหน่อยนะครับพี่น้องแล้วแต่ความมักให้มันหอมนะครับผม อ่ะตอนนี้เฮาจะเอาผักลงเด้อครับผม จวด ผักยุบน้อยนึงเฮาก็สิปรุงได้เด้อครับผม เบิ่งนะครับ นี่นะครับโอ้โห ผักยุบลงจักหน่อยเฮาก็ปรุงเลยนะครับผมเพราะว่าโหระพากับอีตู่ครับผม หอมอยู่แล้วครับบ่จำเป็นต้องเปื่อยครับบ่คือบักเขือครับ อืมมะเขือเฮาเปื่อยเด้อครับผม ก็บ่เปื่อยหลายนะครับถ้าเละหลายก็บ่อร่อยนะครับผม ซิมเบิ่งบาดนี้ อื้อหือ น้ำปลาหยอดอีกหน่อยนึงหอมเลยครับผมพอดีแซ่บ จวดนำกันเด้อครับผมพี่น้อง อ่อมเนื้อใส่โหระพา สูตรของบ่าวบึงกาฬ เบิ่งดูครับผมสีสัน เรียบร้อยครับผมแซ่บแล้วครับบ่ต้องปรุงหยังหลายครับ โอเคมาจวดนำกันเด้อครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสูตรของบ่าวบึงกาฬนะครับผม อาจจะบ่ละเอียดนะครับผม แต่ก็มาจวดนำกันครับ น้ำปลาใส่จักหน่อยนะครับผม พอ หอม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มาจวดกันเด้อครับ อ่ะมาแล้วครับผมจวดกันครับผมตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วครับผม มีกับแกล้มพร้อมเด้อครับผมปลาหมึกทอดมาครับผมบักสองเศร้าห้องคือเก่าครับผม จวดกันครับ โอ้ แซ่บเหมือนกันครับผม บักสองเศร้าคักขนาด อืม อ่ะ ท่านไหนก็ฝาก ติดตามช่องของบ้าวเมืองกาญจน์อีสานรีวิวด้วยนะครับผม มาแชร์กันครับ อ่อมเนื้อฮ้อนๆ บ๊ายบาย